สวัสดีครับผมอาจารย์วีนะครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิวนะครับในการใช้ E-Wallet Product นะครับแลกผลิตภัณฑ์นะครับ ของเราเข้ามานะครับ ก็ก่อนอื่นก็เข้าไปที่รหัสนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับอ่า อ่าเมื่อเราเข้ามานะครับ หน้าแรกนี่เขาเรียกว่าหน้า Dashboard นะครับ หน้า dashboard ของเรานะครับก็จะมีตัวคอมมิชชั่นของเรานะครับที่เป็นการสะสม e-wallet ก็คือการซื้อเข้ามานะครับ คราวนี้ตัวนี้แหละครับ ตัว e-wallet นี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมวงให้ดูนี่ครับ ตัวเลขนี้นะครับ ผมจะใช้แลกผลิตภัณฑ์ของ Merris นะครับ แต่จะแลกเป็นน้ำดื่มมานะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่สามขีดด้านซ้ายมือนะครับสามขีดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวแตะออกก่อนนะครับ สามขีดก็คืออยู่ตรงตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ เราก็แตะเข้าไปเลยครับ เมื่อแตะเข้ามานะครับ เราแตะเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็น ตรงนี้นะครับคำว่าแลกสินค้าด้วย e-wallet นะครับ เราก็เข้าไปเลยนะครับ แตะเข้าไป เมื่อเราแตะเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะมีให้ใส่รหัสชื่อนามสกุลนะครับ ที่เราจะแลกผลิตภัณฑ์นะครับ ก็เราก็กรอกใส่เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับอยอด e-wallet Product ของเรามีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็ ไปเลือก นะครับ ไปเลือกตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ผมจะเลือกเอาตัว นี้นะครับนี่ด้านล่างนี้นะครับ เราก็ใส่จำนวนเข้าไปนะครับ ใส่หนึ่งนะครับ ก็ เมื่อใส่เรียบร้อยนะครับเราก็เลื่อนไปหา เมนูเพื่อ ทำการแลกนะครับแลกผลิตภัณฑ์ เราก็เข้ามาดูก่อนนะครับเลื่อนดูให้ดีก่อนนะครับว่าให้เขากรอกว่าให้กรอกข้อมูลอะไรบ้างนะครับ อ่า เราก็เข้ามาแลกสินค้านะครับกดคำว่าแลกสินค้า ตรงนี้นะครับ อ่ายังไม่ให้ใส่นะครับ ก็แสดงว่าลืมตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับ ก็ มาที่ ตัว คำว่า รหัสผ่านนะครับ ก็ใส่รหัสผ่าน เข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปด้านล่างนะครับ เพื่อแลกสินค้าเราก็กดแลกครับ อืม อ่า เราต้องเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า เราจะมารับเองที่ สำนักงานใหญ่หรือ Kerry นะครับ เรากดไปที่ Kerry นะครับ ไปที่ Kerry ยอดจำนวน e-wallet นะครับ ปัจจุบัน ใส่รหัสกระเป๋า เสร็จแล้วดูที่อยู่จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ เลือกจำนวนหนึ่งลัง นะครับ แล้วก็กดแลกครับ โอเค เรากดคำว่า yes ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการ สั่งซื้อจาก e-wallet นะครับ สวัสดีครับ